ไปถ่ายเอาอุจจาระไปตรวจก็เจอเชื้อมะเร็งห้าสิบห้าสิบโหหัวใจมันก็หล่นนะคนเราอะเนาะเป็นมะเร็งอะมันตายทุกคนนะแล้วที่เราเป็นหมอบอกว่าผ่าก็ตายไม่ผ่าก็ตายเสี่ยงเอาหมอให้กำลังใจอย่างเงี้ยก็บอกไม่เอาเลยไม่เอาใจสู้ นางคำนึงวิหกล้านก็เป็นลำไส้ใหญ่ปวดท้องก่อนปวดหนักๆเลยก็ว่าท้องเสียก็ไปหาหมอหมอก็ให้แต่ยาท้องเสียมาสู้ไม่ไหวก็ไปอีกไปถ่ายเอาอุจจาระไปตรวจก็เจอเชื้อมะเร็งยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เขาก็ไม่รักษาให้ เขาก็ให้ยาท้องเสียมาอีกจนกลับมาอยู่บ้านสามเดือนตูดเติดเปื่อยหลุดลุ่ยมันเลยไอช่องทวารน่ะแล้วเขาก็เอาเชื้อไปตรวจก็เจอมะเร็งห้าสิบห้าสิบยายเนี่ยประมาณขั้นที่สองเขาบอกอย่างนี้นะลูกสาวที่แรกอะ โอ้โหหัวใจมันก็หล่นนะคนเราอะเนาะเป็นมะเร็งอะมันตายทุกคนนะแล้วที่เราเป็นหมอบอกว่าผ่าก็ตายไม่ผ่าก็ตายเสี่ยงเอาหมอให้กำลังใจอย่างเงี้ยก็บอกไม่เอาเลยใจสู้ นี่เนี่ยลูกเขยเขาไปเปิดเจอไอ้เนี่ยพลูคาวเออก็มามาหยุดอยู่พลูคาวตัวนี้เออก็ดีขึ้นจะแพงหรืออะไรเราไม่ว่าถ้ากินแล้วเราดีโอเคจะแข็งแรงมาทุกวันเนี่ยแข็งแรงดีกินข้าวได้ก็ไปเจาะจะให้เลือดคุณหมอว่าหมอแป้งบอกว่ายายเอาข่าวดีแล้วข่าวร้ายเอาข่าวดีสิลดนะเออเราก็ดีใจแล้วก็บอกว่าอย่าท้อถอยคนที่เป็นมะเร็งอะลองมาหันมาหาพลูคาวสักหน่อยเถอะและชีวิตจะดีเพราะว่าแม่ร่างกายแข็งแรงก็พลูคาว อี วี เก้า บอกยอมรับว่าแข็งแรงไม่เพลียไม่อะไรทรงตัวได้ดี